โอ้ยมึง
เดี๋ยว
สู้มัน สู้มันเมื่อไหร่จะจบ
อยู่ในบ้านเหรอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่
LookAtMe Channel
สำหรับวันนี้เราจะมา
Reaction หนังกันครับเป็นหนังปีไหนนะ
2009 ครับ มีชื่อเรื่องว่า Friday 13 ก็คือศุกร์ 13
ศุกร์ 13อ่ะ
ก็คือยังไม่เคยดูแหละ
ก็มีคนบอกให้ดูแล้วก็เอามา เอาฮาเฮฮาจะช้าอยู่ใหญ่
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ครับผม มันไม่ควรมีผู้ล่าคนเดียวแล้ว มันต้องมีผู้ล่ามากกว่า
เขาจะตายคนแรกเลย
เราก็ใช่ ธรรมดาแค่หนังฆ่ากันธรรมดายังไม่มีอะไร อย่าเปิดไฟ โอ้ยมึง อ่ะกับดัก กับดัก
โอ้ย มึงไม่ต้องสงสัยทุกอย่างก็ได้
เธอจะบ้าเหรอ
ผม ต้องเป็นหัวแล้วล่ะ ลืมตา
ไม่รู้
เชียว สู้มัน สู้มัน ข้างหลัง
เดี๋ยวแต่ต้นหนังมันขึ้นเหรอ
แต่กล้องอยากบอกทุกคนว่านี่แค่เพิ่งเริ่มต้น
หนีตามกันไปแล้วมั้ง
เหมือนตำรวจไทยปะ
แม่เราเพิ่งมา
อ่ะล้างมือก่อนกินอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ตาย
แล้วหุ่นมันไม่มีรู เอามืออ ต้องดู ต้องดู ที่มาของเจสันปะ
ใช่แล้ว
เขาชื่อแจ็คสันไม่ใช่เหรอ
เจสัน
นั่นมันแจ็คสันก็อตเซเว่น
แล้วหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของแจ็คสันหมดแล้วใช่ปะ
เจสัน
เจสัน
ก็คือไม่ได้ตายเพราะโดนเจสันฆ่านะ จระเข้ฆ่าไปเลย
น้ำเกลือพุ่ง เปลี่ยนคลาสเป็นอาร์เธอร์
เปลี่ยนคลาส
เป็นเซเบอร์
เซเวอร์
หาหน่อยเพราะ
ปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนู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 
แมวกลัวอะไร
หนู
แมวกลัวหมา
ระวังเหรอเดี๋ยว
ธรรมดาแค่หนังฆ่ากันธรรมดายังไม่มีอะไรช่วยฆ่าเลยเถอะขอร้อง ยังไม่มีอะไร อ๋อ ยังไม่มีอะไร
ว้าว ว้าว
ใครปิดไฟวะ
กระทะกระทะ สู้มันสู้มันสู้มัน
โอ๊ย
เออดีมาก สู้มันสู้มันสู้มัน ขังมันขังมันไว้ขังมันไว้ เดี๋ยว อ้าว
ตำรวจตายแน่ๆ
พี่เดาว่ากลับ
บอกแล้วว่าตายไม่เชื่อ เมื่อไหร่จะจบ
คิมจะรีวิวยังไงถ้าคิมไม่ดูให้จบ
อินดูอยู่ ไม่ได้แดกอีกแล้ว ทะลุ จุกผีเปิดตรวจหน้า
ไม่เข้าใจ
อ้า
นี่
เออ ต้องไม่ตายอ่ะมันต้องไม่ตายแน่ๆ
นับแล้ว
มึงเอายันฉากสุดท้ายเลยเหรอ โอเคครับ ก็ดูจบไปแล้วนะครับสำหรับ Friday 13
เดย์ หรือว่าศุกร์ 13 นั่นเองครับ
10 ภาคแล้วนี้เป็นภาคล่าสุดใช่ไหม
ใช่
ก็คือเขาทำมาแล้ว
น่าแปลกใจน่าแปลกใจ
10 ภาคเหมือนจากก็คือจากที่ดูจบเมื่อกี้เราไปหาข้อมูลเพิ่มมาได้ข้อมูลมาประมาณว่าภาคแรกเนี่ยทำเมื่อปี 1980 จนถึงปี
908
2009 ก็ถือว่าแบบเป็นหนังที่เก่ามากแล้วก็มีภาคต่อมาถึง
2009
10 ภาคเลย
ใช่ แต่ที่น่าสนใจสำหรับตรงนั้นก็คือการที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ based on true story นะครับผม
หรือนั่นก็คือเกิดจากเรื่องจริง
เรื่องจริงของนายเจสันนะครับผม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ 13 ในปี 1946
ที่ 13มี ใช่
ก็คือเป็นที่มาของเรื่องชื่อเรื่องศุกร์ 13 นั่นเอง
ศุกร์ 13 นั่นเอง
ซึ่งเจสันเนี่ยเป็นโรคภาวะโพรงสมองคั่งน้ำหรือว่า hydrocephalic นั่นเองตั้งแต่เกิดเลยทำให้เส้นประสาทส่วนมากเนี่ยโดนถูกทำลายไป
มันมีตำนานคุณแม่ของเจสันอยู่ว่า
คุณแม่ชื่อพาเมล่าครับเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียง
ซึ่ง เสียงกระซิบจากลูกชายที่ยังอยู่ในท้อง
คุณพ่อเนี่ยหรือว่าอีไลเป็นคนที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ใช้กำลังกับ
เหมือน alcoholic ที่ควบคุมตัวเองไม่ได้
คุณแม่เยอะ เขาก็เลยเหมือนได้ยินเสียงกระซิบว่าแบบให้ฆ่าอีไลทิ้งซะเพราะไม่งั้นทั้งคู่อาจจะโดนซ้อมจนตายทั้งคู่เลยก็ได้คุณแม่ก็เลยทำยังไงครับพี่ขิง
ใช่ เอาขวานจามคุณพ่อซะครับผม
จนตายแล้วก็นำศพไปทิ้งที่คริสตัลเลคแล้วก็หนีไปใช้ชีวิตใหม่แล้วก็ให้กำเนิดเจสันขึ้นมาในภายหลังครับ
ใช่ แต่ว่าที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือเจสันนะครับเริ่มต้นคดีของเขาเป็น serial killer ก็คือเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
อืม
ความพิเศษมาอยู่ตรงที่เขาบอกว่าไม่ว่าเจสันเนี่ยจะตายยังไงถ้าเจสันโดนฆ่าตายปุ๊บแล้วเอาไปทิ้งน้ำใช่ไหมครับศพจะลอยไปอีกที่หนึ่งแล้วก็
ฟื้นขึ้นมาก็
ไปหลายที่ด้วยนะ
คือมันก็น่ากลัวในระดับหนึ่งต้องบอกว่า 2009 คือเป็นหนังเก่าแล้วค่อนข้างเก่าเลย11 ปีเนาะ11 ปีแล้ว
10ปีแต่ว่าเป็นภาคล่าสุดนะครับของเจสัน
เป็นหนังที่เก่าแต่เอามาดูอีกครั้งในยุคปัจจุบันก็ถือว่าสนุก
ก็ตุงแชร์อยู่ดี
สนุกทำให้เราแบบสะดุ้งได้ทั้งเรื่องเลยซึ่งหนังมีประมาณชั่วโมงครึ่งเราดูไปแค่ครึ่งชั่วโมง
ดูกันแค่ครึ่งชั่วโม
เพราะว่าเหมือนแบบต้องคอยปิดตากลัวทั้งเรื่องเลยอะไรประมาณนี้
ง ไม่มีคนกลัวนะครับผมสำหรับคิงคิงไม่กลัวนะ ให้มีคิงคนเดียวที่กลัว
ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ว่าใครไม่กลัว
เฮีย เฮีย อ้าว เฮีย อ้าว พูดถึงเรื่องตัวหนัง ถามว่าเรื่องบทเป็นยังไงมั่ง
คิดว่าบทมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นคือมันก็เป็นเรื่องแค่ประมาณว่าแบบมีฆาตกรมาไล่ฆ่านักท่องเที่ยว
ซึ่งนักท่องเที่ยวต้องเป็นวัยรุ่น
ก็เนื้อเรื่องดูไม่ค่อยมีอะไร ต้องเป็นวัยรุ่นที่แบบ
มีนักกีฬาเด็กเนิร์ดอะไรพวกนี้ ซึ่ง character มีทั้งหมด 7 คนนะครับ
แล้วก็นอกจากเรื่องทำเป็นหนังแล้วเขาก็ยังเอาเรื่องเหตุการณ์ศุกร์ 13กับเจสันเนี่ยมาทำเป็นเกมอีกด้วยชื่อเกมว่า
มาทำเป็น
Friday the 13th The Game นะครับ
ต่อไปครับผมเรามาพูดถึงเรื่องความสนุกที่ได้ดูบ้าง
ก็สนุกด้วยความที่แบบมันน่าหวาดเสียวมีเลือดแบบเลือดสาดอะไรแบบนี้ก็คือสนุกแต่ก็คือไม่ใช่ type ดูได้แต่ว่าไม่ได้ชอบดูแต่มันก็สนุกดี
เรา ไปดูคลิป reaction ได้ว่าใครที่ ดูหนังไม่คุ้มจริงๆเอาจริงๆถ้าขิงซื้อป๊อปคอร์นไปดูน่ะ ขิงอาจจะคุ้มเพราะกินป๊อปคอร์นแต่ว่ามีคนดูไม่คุ้มแล้วหนึ่งคนเพราะว่าดูอยู่ครึ่งชั่วโมง
ก็คือเป็นคนดูเลือดไม่ได้ไง ให้คะแนนดีกว่า
อ่ะ
สำหรับความสนุก
สำหรับความสนุกเอาแค่ความสนุกเอาความแบบตุ้งแชร์ตื่นเต้นนะขิงว่าความสนุกเท่าไหร่ดีชิบะจังชิบะคุง ก็ทั้งหมดนะครับให้น้องชิบะกับขิงเนี่ยให้ความสนุกหรือว่าให้ความตื่นเต้นเนี่ยอยู่ที่ 9.5 แล้วกันสำหรับความแบบตุ้งแชร์ตุ้งแชร์แต่ว่าสำหรับเนื้อเรื่องก็ให้สัก8ละกัน 8.5 นะครับ
ของคินถ้าเนื้อเรื่องกับความสนุกรวมกันให้อยู่ที่ประมาณ7คะแนนละกันแต่ถ้าเกิดว่าเอาแค่ความสนุกความตื่นเต้นอย่างนี้ก็คงแบบให้8
เป็น
สำหรับในคลิปหน้าเราจะมารีวิวหนังหรือว่าซีรีส์เรื่องอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับส่วนใครที่ดูเรื่องนี้แล้วก็
คอมเมนต์
คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ไว้ด้านล่างได้เลย สำหรับวันนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กด
ปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
His name was Jason, and today is his birthday.